หัวไชเท้าค่ะ
หัวไชเท้ายาย
លេងត្រសក់អានោះទៀត
บ่แม่นบัก เออ บักแตง หัวไชเท้า
ក៏ហៅខ្ញុំទម្លាក់ចេះទៅថ្ងៃលើចាស់ទៅហើយយើងហើយ
นุ่ม ไม่มีกลิ่นปลา
อยากกินบ่ยาย จังเสียงๆ
แต่สุดยอดจริง
จังไงเนาะ
ស៊ីវាមិនដាច់ទេអញណា ក៏ស៊ីបាយរួចហើយអា
แซ่บบ่ยาย จังไง
ចង្ងាញ់វា អញទៅជាងណាដាច់អើ ទៅកាច់កំពុកស៊ី ទៅស៊ីដាច់ទៅហើយ មើលនេះមកដែលនោះមិនឆ្ងាញ់ព្រីងមិន នេះក៏ស៊ីផុកនេះ អូ ប្រាំងតែនេះ តែនេះ តែនេះ ตลาดมา อำเภอ อนุชา มือไปตอนนี้มันจะคือเขิน ตาบุญเสริมโบโลตัน
นั่นเด้พระเทพ โลกเต
บุญ อันทำไว้ ดีแล้ว ในกาบ โอ้คนนี้ โลกระดับอ่ะ ได้ดีเพราะมีบุญ วาสนา ธรรมะหลายพบพระ มหาบุญช่วย มือนี้ลูกตาบุญช่วยตอนนกัน น้องเพอคุณหารแต่
กดโจรตะเมอวะ
ฮะ
กดโจรตะเมอวะ
นี่นะตาบุญช่วยนี่
อืม
ก็ไปโลก ลูกตอนนี้ก็ได้ชื่อกบาลลวงพืช โอ้ แล้วก็จรัน
잘 먹었습니다.
นะเบิกกดมือสามเณรวะละ นั่นเด้สามเณร คนเณร
นี่น้อยนี่
ก็กดเข้าไปเบิ่งตัวละ
ให้พร ประคุณก็มี
กดโจรตะเมอละ
นะมิงเตา นี่มันก็ลูกไอ้ สไลด์ตังกุยผางคุณกับเอง
แม่ชีหรือเปล่า
นะครับ
นะ
ดูแบบสบายๆ
อ๋อนี่โกนกี่วะตอนกุยบีดนี่หรอบ้า
แล้วก็ บังเอิญ มันมีนั่งไปปุ๊บเนี่ยมันมีเวทนา แต่ว่าก็พยายามรักษามีสติอยู่กับลมหายใจ นี่ก็เริ่มเห็นเลยว่าเห็นว่า ลมหายใจเนี่ยมันเปลี่ยนไปตาม
มือ
เวทนาที่มันเกิดขึ้น
เปลี่ยนไปตามอารมณ์ที่เกิดขึ้น
แม่ชี
ใช่ครับอารมณ์
โอ
เอาแม่นแม่
หนู้
ชีเด้แม่นเองแม่นแม่ชีเองเนาะสีซ้ายแปะสีขาว
พยายามย้ำอยู่ตลอดในการฝึก เมื่อใดที่เราเฝ้าสังเกตลม ดูลม เราจะเห็นความ
ขอบ
มือน้ำเจ้าตะเนาเตาผางนี่
กระเพื่อมของอารมณ์หรือเวทนา
ครับ
อืม
เราไม่ได้ไปบังคับเวทนานะ
อืม
แต่สิ่งที่เราควรเรียนรู้และบังคับคือลม
ครับ
หนูถึงบอกพี่หนึ่งว่าแรกๆให้พี่หนึ่งเจตนาเลย เจตนาอยู่กับลม หายใจลึกๆ เจตนา
อืม
ทำลมหยาบก่อน ถ้ามันทำลมละเอียดไม่